เรื่องไม่เล็กสำหรับคนตัวเล็กๆ เด็กเลยมีเรื่องที่ต้องบอก
ผมไม่ทราบว่าระหว่างเด็กมีเรื่องกับเด็กมีปัญหาจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่ว่า ผมคิดว่าไอ้ปัญหาหรือว่าเรื่องเนี่ยอาจจะมีทั้งเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีครับ
เรื่องของเราคือเรื่องของ น้ำที่หายไปจาก ต้นน้ำมันส่งผลกระทบไม่ใช่เฉพาะชีวิตของเรา แต่มัน มีผลกระทบถึงชุมชน
สื่อที่เราใช้ก็คือภาพถ่ายครับ
เพราะต้องการให้ชาวบ้านได้รับรู้ถึง ผลกระทบที่เกิดตอนนี้แล้วก็จะเกิดขึ้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
ถ้าพูดถึงอุ้มผางเนี่ย คนทั่วไปก็จะนึกถึงน้ำตกทีลอซูเป็นอันดับแรกเลย เพราะว่าอุ้มผางของเรามีทรัพยากรที่หลากหลาย และระยะทางที่คดเคี้ยวแล้วก็ยาวไกลถึง 1,219 โค้งนั่นคือเสน่ห์ของอุ้มผาง แต่ว่าในปัจจุบันนี้ ป่าต้นน้ำที่เป็นต้นน้ำตกทีลอซูจริงๆเนี่ยมันไม่มีน้ำเหลืออีกแล้ว นั่นคือสาเหตุที่พวกเราต้องเข้ามาร่วมมือกันค่ะ
พวกเรากลุ่มเครือข่ายเยาวชนอำเภออุ้มผางนะครับก็เป็นกลุ่มของเยาวชนนะครับซึ่งเรายังเป็นนักเรียนครับที่อยู่ในโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมนะครับ
หน้าที่ของกลุ่มของเราก็คือ ช่วย แบบสอดส่องดูแลป่าไม้ แล้วก็สำรวจต้นน้ำตกทีลอซู ว่า ช่วงนี้กับเมื่อก่อน น้ำมันมากน้อยแค่ไหน ลดลงไหม แล้วต้องทำอย่างไร ช่วยประสานกับชาวบ้านแถวนั้นให้ช่วยกันรักษาดูแล
กลุ่มเยาวชนอำเภออุ้มผางได้รับแรงบันดาลใจมาจากรุ่นพี่ที่เขาเคยก่อตั้งกลุ่มมาแล้ว ชื่อกลุ่มก็คือกลุ่มหนุ่มสาวอุ้มผาง เมื่อสมัยก่อนเมื่อปี 2530 แล้วก็ผลิตวารสารดอกเสี้ยวไว้เพื่อ นำเสนอปัญหาที่เกิดขึ้นในอำเภออุ้มผางเมื่อสมัยก่อน
กลุ่มหนุ่มสาวอุ้มผางก็คือก่อตั้งขึ้นมา โดยที่ว่า เพื่อนๆ 7-8 คนนะครับได้ ตั้งขึ้นมารวมกลุ่มกันก็มาทำในเรื่องของรักษา ผืนป่านะครับแล้วก็อีกช่วงนั้นก็เราก็มีความคิดว่าเราจะต้องทำวารสารเพื่อ สะท้อนสังคมบางอย่างนะครับก็จะมีบางอย่างที่สะท้อนสังคมแต่ทั้งนี้นั้นเราก็สะท้อนสังคมในทางที่สร้างสรรค์นะครับที่ว่าอยากจะให้สังคมเนี้ย เป็นยังไงบ้างความเป็นอยู่ของรวมถึงความเป็นอยู่ของชาวบ้านเป็นยังไงก็ได้ทำวารสารดอกเสี้ยวมาตั้งหลายฉบับ 5-6 ฉบับ
ที่ตั้งของอำเภออุ้มผางนี้ เป็นที่ อยู่ติดชายแดนตะวันตกติดกับพม่า แล้วก็อยู่ใจกลางป่าอนุรักษ์และทุ่งใหญ่นเรศวรส่วนหนึ่ง ของเขตที่ตั้งของอำเภออุ้มผาง ครับ อุ้มผางเหล่านี้มีรายได้หลักจากการท่องเที่ยวนี้ถือว่ามาอันดับต้นๆของการทำทุกอย่าง และมันเป็นอุตสาหกรรมรายได้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่รายได้อันดับหนึ่งของอุ้มผางและจังหวัดตากด้วย วิถีชีวิตของคนอำเภออุ้มผางเหล่านี้ส่วนมากทำ เกษตร กัน แล้วมีอยู่สองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือคนที่ทำไร่ข้าวโพด และอีกส่วนหนึ่งที่เป็นวิถีชีวิตของปากยอหรือชาวกะเหรี่ยงเหล่านั้นก็จะปลูกข้าวปลูกพริกปลูก พืชประจำบ้านสามัญทั่วไป อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตและชีวิตที่รายได้จากการทำเกษตรทั้งหมดอย่างอื่นการค้าขายก็แทบจะไม่มี
ประชากรของหมู่2บ้านก็ทอตามหลักที่ว่าของมีทรสี่นี่คือ300กว่าหลังคาบ้านนะส่วนใหญ่ก็คือเป็นเกษตรกรครับมีทำนาแล้วก็ทำไร่ครับ แล้วอาชีพเสริมก็คือปลูกข้าวโพด หลังจากที่ว่า เป็นอาชีพหลักเนี่ยฮะแล้วก็ปลูกถั่วพริกอะไรแบบนี้ฮะ
ป่าต้นน้ำกับวิถีชีวิตชาวบ้านในกรทก็คือมีความเกี่ยวพันกันตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษสมัยบรรพกาลเพราะว่าเขาใช้น้ำตรงนั้นที่เดียวเลยมันมีแค่ท่อประปาท่อ PVC ต่อมาแล้วใช้กันทั้งหมู่บ้าน เมื่อน้ำไม่มีเนี่ย การใช้น้ำที่ทั้งอุปโภคบริโภคก็ทำให้ลำบาก จะเปิดน้ำได้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น แล้วก็ไม่ว่าจะทำการเกษตรใดๆก็ได้ผลผลิตได้ไม่ตามต้องการค่ะแล้วยิ่งช่วงนี้ สภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเมื่อก่อนความแห้งแล้งเข้ามามากขึ้นพอฝนตกก็ตกเยอะทำให้เกิดน้ำท่วมขังแล้วก็ผลผลิตไม่ได้ เท่าที่ต้องการแล้วก็ทำให้รายได้ไม่เพียงพอต่อการใช้จ่าย ไม่เกิดปัญหาของการเป็นหนี้สิน ในหมู่บ้านด้วยค่ะ
ถ้าป่าต้นน้ำขาดไปนะครับ ชาวบ้านอย่างที่ยังเห็นได้ชัดเลยที่วันนั้นเข้าไปก็คือ ตอนนี้น้ำลดลงเดิมที่สามารถเปิดได้ 24 ชั่วโมง ตอนนี้ต้องเปิดช่วงกลางคืนช่วงใดช่วงหนึ่งนะครับ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าตอนนี้วิถีชาวบ้านกำลังจะเปลี่ยนไปครับ ในการใช้น้ำคือต้องรู้จักการกักเก็บกักตุนนะครับอาจผลภาคหน้าต่อไปอาจจะเกิดการแย่งชิงน้ำ ซึ่งปัญหานี้ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นครับ
เป็นคน ตรวจดูท่อน้ำท่ออะไรไปดูที่ต้นน้ำเวลาน้ำไม่ไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูในหมู่บ้านหมดเลยพวกค่าน้ำค่าอะไรก็ ไปเก็บค่าน้ำอะไร เป็นหน้าที่ของหนูอะไรเงี้ยช่วงนี้นี่น้ำมันจะลดมากเลยค่ะจากเดิมทีนี่น้ำมันจะเยอะมากแล้วคราวนี้น้ำจะไหลตลอดเลยนะคะตลอดทั้งวันตลอด24ชั่วโมง ปัจจุบันนี้น้ำมันจะน้อยลงอะค่ะแล้วก็คราวนี้ต้องแบบ กลางวันนี่น้ำจะไม่ไหลเลยนะคะเริ่มจะ น้ำจะไหลประมาณสัก6 โมงเย็นอะไรทำนองเนี้ยค่ะ6 โมงเย็นบางทีก็2 ทุ่ม ถ้าเกิดว่าข้างบนใช้น้ำข้างล่างเราก็จะไม่ได้ใช้น้ำเพราะว่าน้ำมันจะน้อยมากเลยค่ะแล้วมันจะไหลเบามากจากเดิมทีเมื่อก่อนนี่น้ำมันจะไหลแรงมาก ช่วงก่อนนี่ น้ำนี่แทบจะไม่ได้ใช้ ต้องไปตักเอาน้ำจากที่ห้วยใส่ถัง500 ลิตรอะค่ะแล้วก็มาใส่ที่บ้านไว้มาตุนไว้
ปัญหาที่ทำให้น้ำลดลงเนี่ยก็คือการบุกรุกทำลายป่าได้มีการเปิดพื้นที่ใหม่เพื่อทำการเกษตรเพิ่มมากขึ้นดังนั้นปัญหาที่แท้จริงของการทำให้น้ำน้อยลงเนี่ยคือการปลูกพืชเชิงเดี่ยว คือข้าวโพดนั่นเองที่เข้าไปในพื้นที่เยอะมาก แต่เราจะไปโทษเขาไม่ได้ว่า อย่าไปทำหรือว่าจะทำทำไมในเมื่อน้ำมันน้อยอยู่แล้วเพราะเขาต้องกินต้องใช้มีค่าใช้จ่ายลูกเขาก็ต้องส่งเรียน ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าสมัยนี้อะไรก็แพงไปหมดแม้กระทั่งเกลือยังแพงขึ้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่มีที่ร่มเย็นแล้วพี่บางทีเขาตัดไม้ตรงต้นน้ำเขาถางป่าถางไร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคราวนี้ต้นไม้ก็ไม่ค่อยมีไม่มีที่ร่มเย็นให้น้ำมันก็เริ่มแห้ง อะไรเงี้ย
ครั้งเนี้ยหนูไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยปี55แค่ปีระยะปีแค่1 ปีนะคะ ก็ แตกต่างมากเลยค่ะเพราะว่า ตอนปีที่แล้วอ่ะหนูยังเดินต้องเดินข้ามน้ำอยู่เลย พอมาปีเนี้ยหนูสามารถเดินลงไปกับพื้นสบายๆได้เลย เพราะว่ามันไม่มีน้ำหรืออะไรเลย แล้วก็สภาพทั่วไปแล้วแห้งแล้งมากค่ะ
ในแต่ละปีนะครับสภาพพื้นที่ก็ รู้สึกว่าจะถดถอยไปเรื่อยๆครับ จากทั้งจำนวนต้นไม้จำนวนน้ำจำนวนพันธุ์พืชต่างๆที่อยู่โดยรอบอะครับคือเริ่มถดถอยแล้วก็เสื่อมไปเรื่อยๆครับ พื้นที่เดิมแล้ว มีความชุ่มชื้นไปอย่างมากครับ แต่พอพักหลังๆเราไปเนี่ย ความชุ่มชื้นนั้นหายไปครับ น้ำที่ไหลจากเดิมในปริมาณมากก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับ
คือ พื้นที่ต้นน้ำมันเป็นเหมือนวงกลมอะค่ะ มันจะมี น้ำไหลล้อมรอบเหมือนเป็นเหมือนเขตกั้นว่าเนี่ยขอแค่นี้แหละที่ฉันจะเอาไว้สำหรับเป็นต้นน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ธรรมชาติสร้างมา แล้วที่นาของชาวบ้านก็มีมานานแล้ว ก็อันนั้นคือเป็นพื้นที่ทำกินเขาตั้งนานแล้ว แล้วก็ไม่ส่งผล เพราะถ้ามันส่งผลคงส่งตั้งแต่สมัยก่อนละ แต่นี่มันเพียงไม่กี่ปี แล้วเมื่อไปวันนั้นก็คือเห็นว่าเขาเปิดพื้นที่เข้าไปในส่วนของต้นน้ำเลย ส่วนของฝั่งต้นน้ำซึ่งมันมีคลองกั้นอยู่ทำให้เห็นว่ามันต้องมีมาตรการที่เข้มข้นกว่านี้หนูคิดว่าถ้าเราทำลายป่า สักวันหนึ่งป่าก็จะกลับมาทำลายเรา ไม่ช้าก็เร็วนะคะ เอางี้ดีกว่าเราไปถ่าย ความเข้าใจของชาวบ้านเนี่ยเขามักจะได้โดนสื่อจากข้างนอก หรือว่าคนที่อยู่ปลายน้ำต่อว่าเขาว่าทำไมอยู่ต้นน้ำไม่ดูแลทำไมถึงแบบปล่อยให้น้ำน้อยทำไมถึงปล่อยให้มีคนทำไร่ ก็ในเมื่อเขาไม่สามารถที่จะทำประกอบอาชีพอื่นได้ใช่ไหมคะก็ทำให้เขาต้องทำอยู่ตลอดไป แต่ว่าสิ่งที่ต้องดูแลต้องทำก็คือการกำหนดขอบเขตของการทำกินให้แน่นอน คืออันนี้คือหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะนี่คือพวกหนูเด็กๆเนี่ยคงได้เพียงแต่ว่าสำรวจแล้วก็ทำความเข้าใจกับชาวบ้านในระดับรากหญ้า
มันไหม
สื่อที่เราใช้ในการให้ชาวบ้านได้ดูและเข้าใจ ก็คือเป็นสื่อที่ใช้จากภาพถ่ายครับ เพื่อให้เขาได้รู้ได้เข้าใจว่า ต้นน้ำ ที่เราซูกับป่าไม้แถวบริเวณนั้น ลดน้อยลง ต่างกับในอดีตมาก
ต้องการให้ชาวบ้านได้รับรู้ถึง ผลกระทบที่เกิดตอนนี้ แล้วก็จะเกิดขึ้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับว่าถ้าหากเราไม่ช่วยกันรักษาเป็นยังไงอะ
ที่ชาวบ้านต้องรับรู้ก็เพราะว่า ก็คือให้เขาช่วยพวกเราด้วยค่ะเพราะว่า คือเขาอยู่ที่พื้นที่น่าจะ ช่วยร่วมมือกันจะทำให้งาน ทำให้ป่าดีขึ้นค่ะ
จุดมุ่งหมายในการสื่อสารของเราก็เพื่อให้ ทุกคนนะครับไม่ใช่แค่ชาวบ้านนะครับแต่ว่าเป็นทุกคน เพราะว่าทุกคนถือว่าต้องมีส่วนร่วมคือให้เห็นถึง ประโยชน์ผลเสียผลกระทบที่จะตามมาอย่างแน่ชัดที่สุดครับ
เรากำลังจะไปที่หมู่บ้านก้อทอนะคะซึ่งเป็นหมู่บ้านป่าต้นน้ำทีลอซู ก็วันนี้ก็จะเข้าไปสำรวจอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเมื่อปีก่อนๆเราก็ได้เก็บภาพไว้แล้ว แต่ว่าเราจะดูแบบมาเปรียบเทียบกันว่า พื้นที่ตอนนี้มันมีสภาพเป็นอย่างไรนะคะ เพื่อเปรียบเทียบปีที่ผ่านๆมาในการเปลี่ยนแปลงของแต่ละปี
คือวันนั้นที่ลงไปค่ะคือความรู้สึกก็คือ มันก็ไม่ได้สนุก เท่าไหร่คือมันร้อนด้วยค่ะ ก็เดินไป แต่ก็ รู้สึก แปลกๆมากกว่าครั้งที่แล้วด้วย คือครั้งที่แล้วหนูไปอ่ะยัง อากาศมันจะเย็นกว่านี้
เรื่องการทำสื่อก็คือเราจะลงไป หาเพื่อนที่อยู่ในพื้นที่ก่อนค่ะ เพราะว่าในพื้นที่นั้นเราอาจหนูถึงแม้ว่าพวกเราจะเข้าไปบ่อย แต่ว่าก็คือต้องให้คนที่อยู่ข้างในนั้นเขาพาเข้าไปที่ต้นน้ำอะค่ะ แล้วก็เข้าไปถ่ายเก็บภาพรายละเอียดไว้ แล้วก็เอามา เก็บข้อมูลแล้วปรินเตอร์ออกมาเพื่อที่จะมาทำเป็นบอร์ดแล้วก็ไปนำเสนอให้ชาวบ้านดู
ที่เราต้องใช้บอร์ดภาพนะครับ เพราะว่าในพื้นที่ไม่มีไฟฟ้าครับ การที่จะนำเสนอในสื่อรูปแบบอื่นทั้งเป็นแบบวิดีโอเปิดให้เห็นอย่างกันอย่างชัดเจนก็ทำไม่ได้ครับ ดังนั้นภาพจึงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถจะนำเข้าไปในพื้นที่นี้ได้ครับ
ให้ได้ว่าเปรียบเทียบกันว่า ปีก่อนกับปีนี้ อันไหนดูอุดมสมบูรณ์กว่ากัน อันไหน ที่จะต้องแก้ไข
วิธีการของเรานำเสนอในการ ใช้บอร์ดนะครับ แล้วก็เดินไปปรึกษาชาวบ้าน โดยนำขึ้นไปในแต่ละหลัง เพราะว่าในการรวมกลุ่มของชาวบ้านในแต่ละครั้งก็ยากต่อการรวมกลุ่มนะครับ เพราะว่าชาวบ้านอย่างที่ว่าครับเขาก็ต้องทำมาหากินของเขาครับ ในการรวมกลุ่มแต่ละครั้งอาจจะไปกระทบต่อเวลาในการประกอบอาชีพของเขาครับ
อันนี้หนูถ่ายเดือนเมษาวันที่ 19 เมษาปี 2552 แล้วก็อันนี้เมื่อวานวันที่ 25 มีนา คือสภาพมันแห้งแล้งก็เลยว่าหนูจะปรึกษาพี่หน่อย
ตรงนั้นน่ะมันทำเมื่อก่อนนั้นมันเคยทำมาก่อนนะแต่ว่ามันก็ใช่เนาะเราก็ว่าเขาเราก็บอกเขาว่าตรงนั้นเราขอคืนได้ไหมอะไรแบบนี้ไง
ถ้าตอนนี้เราไม่ช่วยกันนะคะ เราก็จะ ไม่มีน้ำ อาจจะไม่ได้เท่านี้แต่ว่า เราต้องมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีไม่ใช่ว่าต้องไปดูดน้ำแล้วก็ลำบากกันอย่างนี้
แล้วเราก็ได้เจอบ้านอีกหลังหนึ่งบ้านหลังนั้นก็ได้ถามชื่อเขา ชื่อพี่เขาว่าพี่เขาชื่อพี่ม่อได้นำสื่อนำภาพไปให้เขาดูเปรียบเทียบกันว่าพี่เขาชอบภาพไหนพี่เขาชอบภาพที่เขียว ยังเขียวอุดมสมบูรณ์ยังมีน้ำ แล้วก็พี่เขาบอกไม่ชอบภาพที่ไม่มีน้ำที่แห้งแล้ง ถามพี่เขาว่าจะร่วมมือกันไหมจะร่วมมือร่วมใจกันทำให้ป่าของเราอุดมสมบูรณ์มีน้ำมากให้มีน้ำ พี่เขาบอกว่าช่วย ก็ได้ความร่วมมืออีกคนนึงได้พื้นที่อีกด้วยในการปลูกต้นไม้
พี่บอกว่า ภาพนี้มันสวยแต่ภาพนี้ดูไม่สวยเนี่ย
อันนี้ดูไม่สวยอันนี้ก็สวย
สวยดูแบบพี่อยากให้มันสภาพนี้กลับมาเป็นยังไง
อยากให้เป็นอย่างนี้แบบนี้ก็สวยมากเลย
อยากให้กลับมาเป็นอย่างนี้ไหม
ครับ
แล้วพี่เห็นภาพนี้พี่รู้สึกยังไงคะ
เห็นภาพนี้ผมไม่สวย
ไม่สวยรู้สึก เดี๋ยวน้องน้อยโตขึ้นมาพี่ว่าเรายังมีน้ำไม่ใช้อยู่ไหม ถ้าเกิดเรายังเป็นอย่างนี้อยู่
เป็นอย่างนี้ไม่ดี
บ้านยังไม่ได้แทบจะไม่ได้ใช้น้ำเลยนะ
จริงเหรอคะ
ช่วงนี้แหละช่วงที่ฝนตกเนี่ยแหละ
ตอนวันนี้เปิดน้ำน้ำจะไม่ไหลจะเปิดอีกทีดึกๆหรือไม่ก็ตี 4 ตี 5เปิดน้ำมา
ขนาดตอนนี้พี่ต้องเปลี่ยนระบบ
สายๆมาแล้วไม่มีน้ำละทีเนี้ยน้ำก็จะไม่มา
ระบบน้ำเป็น
จะซักผ้าอะไรก็ไม่ได้ซักเลย
ไม่ได้ซัก
ไม่ได้ซักผ้าบางทีก็ต้องไปซักห้วยอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็จะไม่ได้ซักเพราะน้ำจะไม่ไหลแย่งกันใช้น้ำอ่ะ
พี่เชื่อไหมวันไหนที่น้ำไม่ไหลเนี่ยจะมีชาวบ้านมาหาหนูไม่ต่ำกว่า 10-20 คนหนูนี่ปวดหัวมากเลยคนนั้นก็บอกน้ำไม่ไหลคนนี้ก็บอกน้ำไม่ไหล แล้วน้ำมันก็ขุ่นมากๆ ก็ได้เห็นภาพที่เด็กๆไปถ่ายมาให้ดูก็รู้สึกเสียใจค่ะเพราะว่าจากเดิมทีแล้วป่ามันจะเขียวชอุ่มแล้วน้องเขาไปถ่ายมาก็คือ แห้งแล้งอะค่ะไม่มีน้ำแล้วคราวนี้ไม่เขียวชอุ่มอะค่ะ ก็ต้องปลูก ป่าแล้วเราก็ไม่ให้เขาถางป่าอะไรอย่างเงี้ยปลูกป่า เพื่อทดแทนค่ะ ทดแทนต้นไม้ที่เขาตัดไป
ตอนที่เราลงไปก็รู้สึกว่า ประหม่าแล้วก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจว่า เขาจะเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อไหมภาพที่เราจัดเตรียมมาเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามันต้องแก้ไขมันต้องมาช่วยกันหรือเปล่าเพราะเขาอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดามั้งเป็นช่วงหน้าแล้งแต่จริงๆแล้ว คำว่าหน้าแล้งของที่นั่นมันไม่ใช่แล้งอย่างนี้ค่ะ
ผมคิดว่าในตรงจุดนั้นมันเป็น สื่อที่ ดีเลยทีนี้ พวกน้องๆมาเลยเป็นจุดประกายอีกอย่างด้านหนึ่ง ในด้านของน้องๆเขา ถึงจะเป็นต้นกล้าต้นเล็กสักวันมันก็ต้องเป็นต้นกล้าใหญ่ ก็คงจะจากกลุ่มน้องๆเข้ามาก็จะกระจายให้กับญาติพี่น้องหรือว่าบุคคลรอบข้าง ก็จะได้ช่วยๆกัน
บรรยากาศในวันที่เรานำสื่อเข้าไปเนาะก็คือประมาณว่าชาวบ้านเขาอาจจะยังงงๆอยู่ช่วงแรกที่เราขึ้นไปคุยกับเขาอะแต่ว่าพอคุยกันไปคุยมาเอาสื่อเอาภาพที่ให้ชาวบ้านเห็นเนี่ย รู้สึกว่าชาวบ้านเขาเริ่มเห็นว่าเฮ้ยชอบลองถามเด็กน้อยว่าชอบภาพไหนเด็กน้อยที่ยังเด็กอยู่เขาคงยังไม่รู้เรื่องอะไรก็เลยแต่เขาก็ชี้ภาพที่ยังมีน้ำมีป่าเขียวชอุ่มแต่อีกภาพหนึ่งซึ่งแห้งแล้งไม่มีแม้แต่ต้นไม้สักต้นเนี่ยเด็กยังชอบภาพที่เขียวเลยอะแล้ว
บอกว่าสวยไม่สวย
สวยไม่สวยก็เด็กก็ชอบตรงนั้นน่ะนะแล้วก็ รู้สึกว่า จิตใต้สำนึกของคนเรามักจะชอบสิ่งที่สวยงาม
เสียงตอบรับจากชาวบ้าน ก็คือ ถือว่าได้ผลดีครับ ก็ทำให้ ชาวบ้าน เห็นด้วยกับความเปลี่ยนแปลงที่ ในอดีตกับปัจจุบัน ว่า ต้นน้ำเหลือน้ำน้อยลงป่าเหลือน้อยลง ทำให้ชาวบ้านแบบ รู้สึก ต้องการที่จะ ฟื้นฟูรักษา ต้นน้ำกับป่าไม้ที่เขาอาศัยอยู่ครับ
เด็กกลุ่มนี้ที่มาทำนี่ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะแม้เขาเป็นเยาวชนเพิ่งกำลังศึกษาอยู่นะครับเขาก็ยังทำตรงนี้ทำสานต่อแล้วเอาแนวคิดของกลุ่มหนุ่มสาวรุ่นก่อนๆมาก็ได้ทำอย่างจริงจังนะครับพอเห็นแล้วผมก็เห็นว่าเด็กที่เด็กได้ทำตรงนี้นะผมว่า ในความภาคภูมิใจผมว่ายังมีเด็กรุ่นนี้ ได้ก้าวขึ้นมายังมีทำ เกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะของป่าไม้เนี่ยให้ทำตรงนี้ครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นในอนาคตต่อไปถ้าเราไม่เริ่มทำตรงนี้นะครับมันก็จะไม่มันจะถูก บุกรุกไปมากกว่านี้ครับ
เขาจะมาดูมาอยู่กับชาวบ้านเลย3 เดือนอ่ะ
3 เดือน
มาอยู่เลย อันนี้เราก็ต้องทำน้ำร่องไปก่อน ให้ชาวบ้านเห็นว่าเราทำต่อเนื่องทุกปีแล้วก็ไม่ทิ้งเขา
การที่ได้ลงไปแต่ละบ้านเนี่ยทำให้ได้พูดคุยกันสะดวกมากขึ้นแล้วจะถามอะไรก็สามารถถามพูดคุยกันได้เลยตรงนั้นค่ะมันจะแตกต่างกันว่า มันไม่ทั่วถึงกัน แต่ว่าถึงแม้ว่าเราทำวิธีไหนเขาก็เอาด้วยเนี่ยมันคือจุดมุ่งหมายที่ประสบความสำเร็จนะคะ
มันต้องกระโดดข้ามหรอกนี่นะ การที่ผมได้นำสื่อเข้าไปเผยแพร่นะครับผมก็รู้สึกว่า มันเป็นหน้าที่ ของพวกเรา ที่จะต้องทำอย่างเร่งด่วนนะครับเพราะว่า ตอนนี้ชาวบ้าน เขายังไม่เข้าใจในบางจุด เราจึงต้องการสื่อสารให้เขาเข้าใจแล้วก็ร่วมกันในการแก้ปัญหาพวกเรานะครับ
เมื่อหมู่บ้านก้อทอกลับมาเป็นสภาพเหมือนเดิม น้ำตกทีลอซูก็จะ มีน้ำมากขึ้น ในตลอดทั้งปีแล้วก็น้ำก็จะไม่ขุ่น
การที่เราเป็นเด็กนะครับแล้วก็ต้องมาทำงานแบบนี้ ผมก็คิดว่าในเมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันเกิดขึ้นแล้วก็ เกิดขึ้นอย่างเรื่อยๆครับโดยไม่มีใครจะทำเนี่ยเมื่อไม่มีใครทำแล้วใครจะทำ ดังนั้นในฐานะที่เรายังเป็นคนอุ้มผางยังเป็นเยาวชนผู้ที่ยังมีพลังแล้วก็ยังสามารถทำงานได้ เราก็ เข้าไปช่วยหยิบยื่น อะไรต่างๆครับ ในการดูแลผืนป่าของเรา
และที่สำคัญคือ เราเกิดในพื้นที่ตรงนี้ถ้าหากว่าเราไม่ดูแลรักษาทรัพยากรที่อยู่ในบ้านเราแล้วใครจะทำ